Makita DF333D นะครับ ตัวนี้เป็นสว่าน ขนาด compact นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้แบตเตอรี่ไซส์เล็ก ใช้แบตเตอรี่ 10.8 ถึง 12 โวลต์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในซีรีส์ Cordless ก็คือไม่มีสายนั่นเองนะครับ บางทีคนเรียกว่าสว่านใช้แบตอะไรเงี้ย ใช้แบตใส่แบตไม่มีสายต่อก็ทำให้ทำงานในพื้นที่ที่ต้องขยับหรือว่าอยู่บนที่ที่เข้าถึงยากนะครับ ในซอกในหลืบบนหลังคาหรือว่าในที่ที่มัน ต่อสายไฟไปไม่ถึงนะครับได้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของสว่านแล้วกันนะครับ ที่ใช้เจาะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานไม้งาน DIY ซ่อมแซม แล้วก็ตัวนี้น่าจะราคาไม่สูงมากนะครับ ดูจากลักษณะแล้วเหมือนตัวนี้ไม่ใช่ brushless ด้วยนะครับ ยังมีแปรงถ่านอยู่เนาะ รายละเอียดด้านข้างบอกว่าเป็น 10.8 ถึง 12 โวลต์ max นะครับ แล้วก็อัตราการหมุนนะครับ ก็อยู่ที่0ถึง 450 กับ 0 ถึง 1,700 รอบต่อนาที อยู่ที่เกียร์ที่เราเลือกนะครับ ซึ่งสามารถจะปรับเลือกได้ด้านบนนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 นะครับ เป็นกรุ๊ปนั่นเองนะครับ ว่าจะเจาะอะไร ตัวนี้ผลิตในประเทศจีนโดยบริษัท Makita Corporation เมืองอันโจไอชิ ประเทศญี่ปุ่น นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเสงนะครับ ผู้นำเข้าตัวแทนจำหน่าย Makita ในประเทศไทยนะครับ เจ้าใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ เป็นอุปกรณ์ Power Tool ที่ มีผลิตออกมาแล้วก็มีจัดจำหน่ายทั่วโลกด้วยนะครับ นี่คือของแท้นะ ตัวเครื่องนะครับเป็นไซส์ขนาด compact เพราะว่าตัวแบตก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใช้แบต 10.8 ถึง 12 โวลต์ max แล้วก็ตัวหัวชักหนีบตรงนี้จะเป็น เบอร์ เป็นหัวชักขนาด 10 มิลนะครับ หรือว่า 3/8 นิ้วนั่นเองนะครับ บางรุ่นจะจับได้ถึง 13 ตัวนี้จับได้แค่ 10 มิลนะครับ เพราะเป็นขนาด compact แล้วก็ผลิตด้วยโลหะด้านหน้าตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น glass fill nylon ไนลอนเสริมใยแก้ว หมุนล็อกนะครับ มันก็จะขยับแบบนี้ มีโหมดให้เลือกใช้งานนะครับ ด้วยการบิดตัว collar ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เกียร์ที่มีให้ใช้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เจาะอย่างเดียวเลย อันนี้ก็จะไม่มีฟรี นะครับ มันจะไม่หมุนฟรี มันเจาะอย่างเดียวเลย เน้นเจาะ แล้วก็ 1 จนไปถึง มันก็จะเป็นเลขคี่1 3 5 7 ไม่มีมา 8 แล้วก็ 11 พวกนี้แต่จะมีเสียง positive click นะครับ ไปจนถึง 20ส่วนตรงนี้เป็นช่วงฟรี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาทำเอาไว้เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยจงใจมาที่เจาะหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะมาเจาะได้ก็ต้องหมุนผ่าน 20 นะครับ เราไม่สามารถจะอยู่ที่ 1 แล้วมาเจาะไม่ได้นะครับ เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานตั้งใจเลยว่า ถ้าเกิดคุณจะเจาะคุณไม่ขัน แล้วคุณไม่อยากให้มันฟรี คุณต้องหมุนไปอีกด้านหนึ่งจนสุดนะครับ แล้วมาที่เจาะ แต่ถ้าคุณจะเจาะแล้วอยากให้มันฟรีหรือว่าขันเนี่ย คุณก็เลือกไปที่เลขต่างๆที่มี ซึ่งไอ้เลขพวกนี้มันเป็นความตึงนะครับ อย่างเช่นถ้า1เนี่ย เจาะนิดเดียว ยังไม่ทันอะไรพอไม้มันหนีบหรือว่าดอกมันติดนะมันจะหยุดหมุนเลย แล้วมันจะวืดมันจะฟรี นะครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่มเลขขึ้นไปเป็น 3 เป็น 5 เป็น 7 เป็น 8 11 อะไรมากๆขึ้นไปเนี่ย มันจะมีความตึงมากเหมือนกับแทบมันจะไม่ฟรีนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่การใช้งานของผู้ใช้ว่าจะเอาไปใช้งานกับอะไร การดอกหัก การปีน เกลียวปีนอะไรไหม หัวเป็นชักสามเหลี่ยมนะครับสามแฉก จับบิด 6.35 มิลก็ได้นะครับ ใช้ขันเจาะก็ได้ได้หมดเลย หรือจะเป็นดอกเจาะที่มันเป็นก้านกลมก็ได้นะครับหนีบแบบนี้ ส่วนข้างเครื่องจะมี bumper กันกระแทกพร้อมกับสัญลักษณ์ Makita นะครับ มีช่องระบายความร้อน ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดูหุ่นยนต์มากนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นที่แบบเป็นรุ่นท็อปอะไรเป็นตัวเล็กนะครับ ก็จะมีรหัสชื่อรุ่นว่า DF ตอง 3 แล้วก็ D นะครับ ส่วนเกียร์เลือกด้านบนก็สามารถจะมองเห็นได้สะดวกแล้วก็เลื่อนได้ง่ายนะครับ โหมด 1 ก็จะหมุนอยู่ที่ 0 ถึง 450 นะครับ เกียร์ 2 ก็จะ 0 ถึง 1,700 รอบนะครับ ก็หมุนเร็วกว่านั่นเอง ส่วนไกก็จะเป็นไกแบบที่กดอยู่ด้านหน้านะครับ สามารถจะปลดล็อกด้วยการดันซ้ายขวาแล้วก็ล็อกไม่ให้ทำงาน มีไฟส่องสว่างขนาดเล็กอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ส่องอาจจะไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็ด้ามก็เป็นด้ามแบบที่มีขนาดใหญ่จับถนัดนะครับ แล้วก็มีความแบนบางด้านข้างไม่เหมือนบางรุ่นที่เอาแบตแหย่เข้าไปข้างใน อันนี้จะเป็นแบตเสียบที่ฐานนะครับ ซึ่งดีเลยแบบนี้ จับถนัดวางยืนได้ เราลองมาดูน้ำหนักกันครับว่าตัวนี้น้ำหนักมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเขาเป็น class compact นะ ใช้แบตเล็กเขาก็จะมีน้ำหนัก ผมว่าน่าจะประมาณกิโลหนึ่งถึงไหม ตัวเปล่าไม่รวมแบต แล้วก็ตัว bit holder หรือว่าตัวแขวนเข็มขัดนะครับ อยู่ที่ 871 กรัมนะ871 กรัม ก็ถือว่ามีขนาดน้ำหนักที่เบานะ เบากับสว่านแล้ว เพราะหัวสว่านส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะยื่นยาวออกมามากกว่าไขควงไฟฟ้าหรือไขควงกระแทก แล้วจะมีส่วนที่เป็นโลหะอะไรอีก มันหนักหน้านะครับ มันก็จะมีน้ำหนักตรงนี้เพิ่มมากขึ้นทำให้โดยรวมแล้วสว่านก็จะมีน้ำหนักมากกว่าไขควงกระแทกในขณะที่ในคลาสเดียวกันนะครับ ส่วนความยาวท้ายถึงด้านหน้าอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วหน่อยๆ 18 เซนกว่าก็ถือว่า ยาวกว่าไขควงเยอะเลย แต่ก็ถือว่ายังค่อนข้างสั้นนะครับ แม้ว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ brushless ก็ตามนะ มันก็ยังไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นนะครับ ด้ามก็เป็นยางแบบเป็นลายกราฟิกของเขาจับถนัดมากเลย ส่วนฐานด้านล่างตรงนี้ก็จะมีระบุนะครับ ชื่อโมเดลแล้วก็มีcontact ไฟฟ้าสัมผัสอยู่ ส่วนการใช้งานก็ใช้แบต 12 โวลต์ของ Makita เอง ซึ่งอันนี้ผมยืมแบตมาด้วยนะครับ เป็น 5A 12 โวลต์ test แบตก็แบตมีเยอะนะครับ ล็อกอยู่ก็กดไม่ได้นะครับ ใช้งานก็ดัน อันนี้เป็นเกียร์ 2 มันจะเร็ว เกียร์ลองเกียร์ 1 ดู ก็จะประมาณนี้ มันจะมี follow หน่อยๆ แต่ถ้าเป็นเกียร์ 2 ก็จะเร็ว เร็วขึ้นนะครับพอเราหยุดปุ๊บ มันจะมีหมุนฟรีหน่อยๆนะครับ ไม่ใช่รุ่น brushless นี้หมุนย้อนนะครับ ก็โดยรวมก็จะเป็นสว่านราคาประหยัดแหละนะครับ ไร้สายแต่ประหยัดยังไม่เป็น brushless นะครับ ยาวหน้าชัก หน้าตัวหนีบอะจนถึงท้ายยาวกว่า brushless แน่นอนนะครับ แต่ราคาก็เป็นมิตรมากกว่าด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันเผื่อว่า จะถูกใจเจ้ารุ่นนี้กันนะครับ คนที่ไม่ได้ใช้งานโหดจริงจังอะไรมากก็เป็นช่างไม้เป็นอะไรพวกนี้นะครับ จับดอกได้ 10 มิลนะครับ รอบสูงสุดที่ 1,700 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 450 แล้วก็ชื่อรุ่นคือ DF ตอง 3D นะครับ อาจจะขายเป็นชุดกับตัวอื่น หรือว่าขายตัวเดียวๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ขอบคุณบริษัทไทยเสงมากๆที่เอื้อเฟื้อให้ยืมอุปกรณ์ตัวโชว์แล้วก็ตัวใช้งานในช็อปมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะซื้อกันก็ไปกันได้เลยตามตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ร้านค้าที่มีเป็นตัวแทน Makita นะครับ หรือว่าสั่งกับไทยเสงก็ได้เขาเป็น dealer ใหญ่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขามีขายปลีกไหมนะ เขาอาจจะนำเข้าเข้ามาแล้วขายตามตัวแทน แต่ก็แนะนำเลยว่าใครที่เป็นช่างไม้นะครับ Makita มีอุปกรณ์ช่างไม้เยอะมากโดยเฉพาะสว่านกับไขควง เครื่องขัดเนี่ยโคตรเยอะเลยนะ เครื่อง plane ไม้อะไรก็มี เป็นแบรนด์ที่ผมว่าเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆ ในท้องตลาดนะ มีหลากหลายมากเลยนะครับ ลองพิจารณา Makita ดูแล้วกันนะครับ แล้วส่วนคลิปรีวิวการใช้งานนะครับ ไปดูเพื่อนผมที่เป็นช่างไม้อาชีพเขาใช้กันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับเฮบิดูย้อนหลังในรีวิว playlist Makita Power Tool ได้เลย บ๊ายบายครับเฮบิ Raiden out.